ก่อนจะไปรับชมคลิปประกอบจากทางนี้ ลูกค้าสงสัยการประกอบส่วนไหนลูกค้าสามารถเลือกที่ส่วนตรงนี้ได้เลยครับ มีคำอธิบายลูกค้าสงสัยส่วนไหนสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการประกอบตู้เหล็กกระจกบนทึบล่างกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า อะไหล่ข้างในเขามีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกนะครับ แกะกล่องก่อนเลย ตอนนี้เราแยกอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผ่นหลังของตัวตู้นะครับ แผ่นหลังของตัวตู้ เราอยากรู้ว่าตรงไหนเป็นส่วนล่าง ตรงไหนเป็นส่วนบนนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนล่างนะครับ ลูกค้าจะมีคานอยู่2คานนะครับ จะเป็นคานล่างของตัวตู้ แล้วก็ส่วนของด้านบนจะมีแค่คานเดียวนะครับ นี่จะเป็นแผ่นด้านหลังนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นแผ่นตัวล็อกด้านล่าง กับล็อกช่วงตรงกลางนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเขาจะมีช่วงเว้า อยู่ช่วงมุมนะครับ ช่วงเว้าอยู่ช่วงมุมนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ อันนี้เราไว้ล็อกด้านล่างของตัวตู้กับช่วงตรงกลาง แผ่นรูปแบบนี้หรือลักษณะแบบนี้จะมีมา2แผ่นนะครับ ก็ใช้ล็อก2จุดครับ แล้วก็มาที่แผ่นนี้อีก1แผ่นนะครับ ตัวนี้เป็นแผ่นด้านบนของตัวตู้ หรือที่เราเรียกกันว่าแผ่นหลังคานะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ด้านข้างเขาจะไม่ถูกพับขอบนะครับ แล้วก็จะมีจุดให้ลูกค้ายึดน็อตทั้งหมด 6 จุดนะครับ หน้าหลังนะครับ ตรงกันเลยนะครับ ตรงข้ามกัน ตัวนี้จะได้มาแค่แผ่นเดียวนะครับ เพราะเป็นแผ่น หลังคา แล้วก็ ลำดับที่ 4 จะเป็นแผ่นชั้นนะครับ แผ่นชั้นตัวนี้ สังเกตนะครับ ความแตกต่างจากแผ่นอื่นคือเขาจะถูกพับขอบด้านข้างนะครับ เพื่อเพิ่มในการรับน้ำหนักนะครับของด้านข้างของตัวแผ่นนะครับแล้วก็ช่วงตรงกลาง ก็จะมีคานเข้ามาให้นะครับตู้รุ่นนี้จะได้แผ่นชั้นไปทั้งหมด3แผ่นนะครับตู้รุ่นกระจกบนทึบล่างนะครับมี3แผ่น อันนี้จะขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าการใช้งานเราใช้รูปแบบไหนนะครับจะใส่บน2ใส่ล่าง2ก็ได้ครับอยู่ที่การใช้งาน แล้วก็มา ตัวแผ่นข้างนะครับตัวแผ่นข้างของตู้ทั้งสองด้านนะครับ สังเกตเพราะจุดนี้ลูกค้าเขาจะเจอปัญหาเยอะพอสมควรนะครับ สังเกตตัวแผ่นข้างนะครับลูกค้าอยากรู้ว่าส่วนไหนที่ต้องประกบกับตัวด้านหลังนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็น ด้านเรียบทั้งหมดนะครับด้านเรียบทั้งหมด แล้วก็จะมีรูเล็กๆนะครับไว้สำหรับยึดน็อตนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับ ตัวนี้เขาจะมีส่วนเว้านะครับ ส่วนเว้าเพื่อรับกับชุดโครงบานประตูหน้านะครับอันนี้จะเป็นส่วนหน้าของตัวแผ่นข้างนะครับ แผ่นตรงนี้ลูกค้าจะได้มาทั้งหมด2แผ่นนะครับ จะเป็นซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ตัวสุดท้าย เป็นชุดโครงบานประตูหน้านะครับตัวนี้ ก็สังเกตน่าจะดูออกนะครับว่าตัวนี้ ฐานล่างกับฐานบน ครับแล้วก็ตัวนี้อะไหล่นะครับที่ทางร้านเป็นอุปกรณ์ ใช้ในการประกอบนะครับจะมีตัวน็อตนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดู จะมีตัวน็อตนะครับมีตัวน็อตแล้วก็พลาสติกตัวบังคับแผ่นชั้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ในคลิปทั้งหมดนะครับ จะมีกุญแจให้มา2ชุดนะครับชุดละ2ดอกครับแล้วก็ เป็นตะขอรองรับแผ่นชั้นนะครับตัวนี้ ทีนี้เรามาเริ่มการประกอบกันเลยครับ ขั้นตอนแรกของการประกอบตู้เหล็กกระจกบนทึบล่างนะครับให้เอาตัวแผ่นหลัง เข้ามาวางก่อนนะครับ การประกอบป้องกันสีถลอกนะลูกค้าถ้ามีกระดาษหรือมีเป็นผ้าเป็นโฟมสามารถเอารองได้นะครับเพื่อป้องกันตัวเขาถลอกนะครับ ทีนี้ก็วางแผ่นหลังไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นฐานล่างนะครับ แล้วก็นำตัวแผ่นข้างเข้ามานะครับ ให้เอาส่วนที่เป็นด้านเรียบนะครับประกบกับตัวแผ่นด้านหลังนะครับ วิธีการประกอบวันนี้เราวางแผ่นข้างเสร็จแล้วให้ลูกค้ายก ตัวแผ่นด้านหลังนะครับวางไว้ในตัวแผ่นข้างครับ วางไว้ขนาดนี้ก่อน แล้วอีกหนึ่งแผ่นก็ รูปแบบหรือวิธีเดียวกันเลยนะครับ วางด้านข้างแล้วก็ยกตัวแผ่นด้านหลังไว้ด้านใน นี้ขั้นตอนต่อไปเราทำการยึดน็อตตัวแผ่นข้าง ให้ติดกับตัวแผ่นด้านหลังนะครับ วิธีการยึดน็อตตัวแผ่นข้างให้ติดกับตัวแผ่นด้านหลังนะครับลูกค้าผมแนะนำวิธีการยึด ให้ลูกค้าเริ่มจากฐานล่างขึ้นไปนะครับก็คือเป็นฐานล่างของตัวตู้นะครับ ส่วนรูที่บางคนลูกค้าบอกทำไมรูไม่ตรงลูกค้าไม่ต้องสงสัยนะครับน็อตที่เราให้ไปเป็นน็อตสกรูนะครับเขาสามารถดึงชิ้นงานให้เข้ามาชิดมาติดกันได้ครับ ครับ ยิงแค่พอตึงมือนะครับไม่ต้องอัดแน่นครับ นี่ครับ แล้วก็การยิงน็อตให้ลูกค้ายิงข้างละ4ตัวก่อนนะครับ อันนี้ยิงแบบตัวที่3นะครับแล้วก็ตัวที่4ส่วนตัวบนสุดตรงนี้นะครับ เราจะยังไม่ยิงนะครับเราไว้ยิงพร้อมกับตัวแผ่นหลังคานะครับ ถ้าเรายิงน็อตเข้าไปก่อน ตัวแผ่นหลังคา จะใส่ไม่ได้ครับ
ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับข้างนี้ก็ ประกอบเหมือนกันเลยครับ ก็เริ่มจากการยิงด้านล่างหรือลูกค้าถนัดด้านบนด้านล่างได้หมดครับแต่ผมแนะนำด้านล่างจะง่ายกว่า ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้ส่วนบนก็ยังไม่ต้องยิงนะครับเว้นไว้ก่อนทีนี้ ขั้นตอนต่อไป พอเรายึดตัวแผ่นข้างกับตัวแผ่นหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทำการยกตัวตู้ตั้งขึ้นครับโดยเอาส่วนที่เป็นคานตั้งไว้ด้านล่างนะครับ ยกลักษณะนี้ได้เลย พอยกตัวตู้มาอยู่ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับลูกค้า ขั้นตอนต่อไปครับเอาชุดโครงบานประตูหน้านะครับ ยกไป ครับ ยกเข้าไปไว้ด้านในก่อนนะครับ ให้ตัวด้านล่างนะครับของฐาน ชุดบานประตูเนี่ยครับให้วางทับกับตัวแผ่นข้างนะครับ ครับด้านล่างแล้วฝั่งนี้เราก็ยกเข้าไป เสร็จแล้วนะครับส่วนเว้าของตัวแผ่นข้างตรงนี้นะครับ เขาจะมาครอบกับ คานข้างของชุดโครงบานประตูหน้านะครับ ดึงเข้าหาตัวครับ โอเคครับทีนี้ เปิดประตูได้เลยนะครับช่วงนี้ลูกค้ามาระมัดระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวตู้จะล้มใส่ ก็ ครับทีนี้ เรียบร้อยนะครับ ถ้าลูกค้าประกอบคนเดียวผมแนะนำนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัวแผ่นล็อกนะครับแผ่นล็อกตรงนี้ สองแผ่นนี้นะครับก็จะล็อกตรงนี้กับด้านล่างนะครับ ถ้าลูกค้าประกอบคนเดียวผมแนะนำ ให้ใส่ตัวล็อกกลางก่อนเพื่อป้องกันตัวตู้ แตกออกจากกันนะครับ การใส่ชิ้นนี้นะครับ ลูกค้าให้เอาส่วนเว้า และทั้งซ้ายทั้งขวานะครับเอาไว้ส่วนหน้าของตัวตู้นะครับ วิธีการใส่นะครับใส่ในลักษณะนี้ครับ แล้วก็ เสียบลงใช้ผมเคาะนิดนึงครับแล้วก็ดูว่า ทั้งสองด้านเข้าแล้วหรือยังนะครับ ตรงจุดนี้
จะเข้ายังไงครับ
ตรงจุดนี้นะครับลูกค้า บางชิ้นงานตัวแผ่นข้างเนี่ยเขาถูกเคลือบสีมา อาจจะมีสีติดตามร่องบ้างตรงนี้ลูกค้าใช้อุปกรณ์เป็นลักษณะแบนหรือเป็นมีดก็ได้นะครับ แซะสีแต่อย่าไปงัดนะครับ แซะให้ตัวสีแตกออกจากกันนะครับแล้วตัวนี้จะใส่ง่าย ตัวนี้กดลงได้เลยครับ สังเกตนะครับว่าด้านหน้าตรงนี้ เขาจะมาครอบอยู่บนชุดโครงบานประตูหน้านะครับถ้าอยู่ด้านในถือว่าประกอบผิดนะครับ กดลงได้เลยครับ แล้วก็ใต้แผ่นนะครับตรงนี้สำคัญนะครับผมแนะนำลูกค้ายิงน็อตนะครับใต้แผ่นของตัวนี้ นะครับส่วนด้านล่างช่วงตรงกลางนะครับ จะมีจุดให้ลูกค้ายึดน็อต1ตัวนะครับยิงเข้าไปเลย โอเคครับทีนี้ตัวตู้เริ่มแน่นขึ้นแล้วนะครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปคือตัวล็อกด้านล่างครับ ตัวล็อกด้านล่าง ทำรูปแบบเดียวกันเลยนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับสังเกตซ้ายขวานะครับ ว่าเขาเข้าบ่ารับแล้วหรือยังนะครับ แทงกระแทกเข้าไปเข้าแล้วนะครับ เข้าแล้วให้ลูกค้ากดลงได้เลยครับ ส่วนตัวน็อตที่อยู่ด้านล่าง ลูกค้าประกอบเสร็จแล้วนอนตู้แล้วค่อยยิงน็อตด้านใต้อีก เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ครับ ประกอบเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปจะเป็นตัวแผ่นหลังคานะครับอย่างที่ผมแจ้งคือตัวแผ่นหลังคาเนี่ย ด้านข้างเขาจะไม่ถูกพับขอบเลยนะครับแล้วก็จะมีจุดยึดน็อตนะครับซ้ายขวาแล้วก็ช่วงตรงกลางแล้วก็ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงข้ามกัน วิธีการใส่ของเขานะครับนำตัวแผ่นเข้าไปในตัวตู้นะครับ ในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ทำการดันขึ้นด้านบนนะครับ ช่วงเวลาที่ลูกค้าดันนะครับผมแนะนำให้ดัน ข้างแผ่นนะครับห้ามดันตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วทีนี้ทำการยึดน็อตได้เลยครับ ข้างหนึ่ง ยึดตรงกลางก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดแต่ผมชอบตรงกลางเพราะป้องกันแผ่นตกใส่หัวเรานะครับ ทีนี้เราก็มาไล่ยึดน็อตตัวด้านข้างได้เลยครับ ตู้ของเราจะยึดน็อตจากด้านในนะครับจะไม่มีการยึดน็อต จากด้านนอกเข้ามานะครับ ทีนี้ตัวแผ่นหลังคาเรายึดติดเรียบร้อยนะครับตัวตู้ เกือบจะสมบูรณ์แล้วครับทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับการใส่แผ่นชั้นนะครับ แผ่นชั้นเดี๋ยวผมทบทวนให้อีกรอบนึงนะครับตัวแผ่นชั้นนะครับ ตัวนี้จะถูกพับขอบด้านข้างนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของการรับน้ำหนักนะครับ ใส่ทีละแผ่นนะครับก่อนใส่แผ่นชั้นนะครับ อันนี้คือตะขอนะครับตะขอใส่แผ่นชั้นนะครับ เขาจะมี2ด้านนะครับลูกค้าจะมีด้านใหญ่กับด้านเล็กนะครับ ให้ลูกค้าจับลักษณะนี้นะครับแล้วไปที่ตัวตู้ เดี๋ยวกะระยะเอานะครับว่าลูกค้าจะเอาระดับไหนนะครับ เอาระดับนี้ นะครับ ให้เอาส่วนเล็กนะครับ ใส่เข้าไปด้านในนะครับแล้วก็ปล่อยไปส่วนด้านล่างเขาจะยันตัวตู้ไว้นะครับ ใส่ให้ครบทั้ง4มุมนะครับลูกค้า อันนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับตัวแผ่นชั้น ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้านะครับว่า จะเอาด้านบนชั้นเดียวหรือ2ชั้นหรือใส่ทั้งหมด3ชั้นข้างล่างโล่งก็ได้เหมือนกันครับอยู่ที่การใช้งานของเรา พอใส่เสร็จแล้วนะครับใส่ตะขอทั้งหมด4มุมแล้วนะครับ นี่นำตัวแผ่นชั้นนะครับจับลักษณะนี้นะครับส่วนคานตรงนี้จะเป็นส่วนด้านล่างนะครับส่วนนี้จะเป็นส่วนบนเป็นส่วนโชว์นะครับ จับลักษณะนี้ครับเอาเข้าไปในตัวตู้ ครับยกขึ้นครับ ดันไปด้านหลังครับ ร้อยครับนี้อีกแผ่นหนึ่งนะครับ ถ้าระดับไม่เท่ากันลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะครับเพราะด้านในเขามี ตัวปรับระดับได้ ครับ ทีนี้ผมจะเป็นข้างบน2นะครับด้านล่าง1นะครับ นะครับทีนี้เอา ตัวแผ่นชั้นที่เหลือแผ่นสุดท้ายนะครับใส่เข้าไปได้เลยครับ เข้าไปแล้วนะครับเหลืออุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนะครับอันชิ้นนี้ลูกค้าถามผมมาเยอะมากว่าใช้ทำอะไรนะครับ พลาสติกสีขาวใสๆหรือจะเป็นขุ่นๆนะครับลูกค้าตัวนี้เป็นตัวบังคับแผ่นชั้นนะครับ เขาจะมีนะครับ ส่วนเขี้ยวนะครับส่วนเขี้ยว2เขี้ยวนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นเรียบนะครับให้ลูกค้าจับลักษณะนี้นะครับ นี้จุดที่เขาจะอยู่นะครับลูกค้าก็คือตรงนี้เลยครับ รูด้านบนสุดของตัวแผ่นชั้นนะครับ ตัวนี้มีประโยชน์เวลาลูกค้าขยับตัวตู้เอนตู้ หรือนอนตู้นะครับแผ่นชั้นตัวนี้จะไม่ร่วงนะครับ ให้เอาส่วนที่เป็นด้านเขี้ยว2เขี้ยวนะครับ ใส่เข้าไปในรูครับ ใส่ให้ครบทั้ง4มุมนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็ ต้องใช้กำลังข้อมือนิดนึงนะครับพอเขาบีบนี่นะครับแผ่นชั้นจะแน่นนะครับตัวนี้เป็นตัวบังคับแผ่นชั้นนะครับแล้วที่เหลือก็คือใส่ด้านบน ของทั้งสองแผ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกหรือมีการขยับตัวแผ่นชั้นบ่อยๆตัวนี้ ลูกค้าถามผมว่าไม่ใส่ได้ไหมได้เหมือนกันครับลูกค้า ถ้าเรามีการขยับแผ่นชั้นหรือปรับระดับตัวนี้บ่อยนะครับตัวนี้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ อันนี้เรียบร้อยนะครับพามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นตัวข้างของตัวตู้ ครับ ของเราเป็นสินค้านำเข้านะครับลูกค้า ตัวสินค้านะครับถูกแพ็กเกจมาเป็นกล่องนะครับทีนี้ การที่เขากดทับหรือว่ามีลักยิบบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของตัวสินค้านะครับถ้า สีแตกถลอกอันนี้เดี๋ยวทางแอดมินเขาจะพิจารณาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีเพิ่มเติมให้ลูกค้าอีกนิดนึงนะครับลูกค้าถามมาว่าแต่ละชั้นรับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ แต่ละชั้นของตัวตู้เหล็กเรานะครับรับน้ำหนักได้ตั้งแต่20กิโลถึง30กิโลขึ้นนะครับ ทุกชั้นเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าลูกค้าต้องการแผ่นเสริมทางร้านเราก็มีขายนะครับสามารถใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ดูไว้นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับลูกค้าคือวิธีการประกอบของ ตู้เหล็กรุ่นกระจกบนทึบล่างครับก็จะมีเท่านี้ครับ